สวัสดีครับ สวัสดีมิตรรักแฟนเพลงทุกท่านครับจาก STE iT Channel นะครับ คลิปนี้มีวิธีมาแนะนำกันนะครับ จะเป็นวิธีการสร้างในส่วนของเอ่อ QR Code นะครับ โดยจะเป็น QR Code ใช้ที่ใช้เอ่อใน LINE ส่วนตัวของเรากันนะครับ ก็ในคลิปนี้ผมจะทำผ่านในส่วนของแอปพลิเคชัน LINE ที่มือถือของเรากันนะครับ ส่วนวิธีการและขั้นตอนในการทำจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันได้เลยนะครับ เริ่มต้นนะครับก็เข้ามาในส่วนของแอปพลิเคชัน LINE กันได้เลยนะครับ หลังจากเข้ามาแล้วนะครับ ก็ไปยังส่วนของหน้าหลักของแอปพลิเคชัน LINE กันนะครับ หน้าหลักก็จะประมาณนี้นะครับ หลังจากที่เราอยู่ในหน้าหลักกันแล้ว ก็ให้เราไปที่ในส่วนของขีดสามขีดนะครับ ซึ่งจะอยู่ด้านบนขวามือกันได้เลยนะครับ หลังจากที่คลิกแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามายังในส่วนของหน้าการตั้งค่าของเรากันนะครับ หลังจากนั้นก็ให้เราทำการคลิกไปที่ส่วนของโปรไฟล์ของเรา ซึ่งจะอยู่เมนูทางด้านบนสุดกันได้เลยนะครับ หลังจากที่เราคลิกในส่วนของแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามาในส่วนของหน้ารายละเอียดของโปรไฟล์ของเรากันนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ให้เราทำการเลื่อนหาในส่วนของแท็บเมนูนะครับที่เขียนว่า QR Code กันได้เลยนะครับ หลังจากที่คลิกแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามาอย่างในหน้าของ QR Code นะครับ โดยในส่วนของระบบนะครับ ก็จะทำการ generate นะครับ ในส่วนของ QR Code ให้เรากันนะครับ โดยในส่วนของ QR Code อันนี้นะครับ เราสามารถที่จะเซฟลงเครื่อง หรือทำเป็นลิงก์ก็ได้นะครับ หรือสามารถที่จะแชร์ไปยังส่วนของ ให้เพื่อนคนอื่นๆกันได้นะครับ ก็จะแสดงในส่วนของ QR Code ของเราก็จะแสดงออกมาเป็นประมาณนี้นะครับ โดยที่เราสามารถที่จะเปลี่ยนในส่วนของ QR Code ใหม่ก็ได้นะครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับสำหรับในคลิปนี้คลิปแนะนำวิธีการสร้าง QR Code นะครับสำหรับ LINE ส่วนตัวของเราก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ก็สำหรับผมนะครับในส่วนของ STE iT Channel นะครับ ก็ต้องขอบคุณแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับในคลิปนี้ต้องขอบคุณและสวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับจาก STE iT Channel ครับ คลิปนี้มีวิธีมาแนะนำกันนะครับ จะเป็นวิธีการปิดเสียงแจ้งเตือนในส่วนของแชทไลน์นะครับ ก็จะเป็นการปิดแบบทั้งหมดกันนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็จะทำผ่านในส่วนของแอปพลิเคชัน LINE ที่มือถือของเรากันนะครับ ส่วนวิธีการและขั้นตอนในการทำจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ เริ่มต้นเข้ามาในส่วนของหน้าแชทไลน์กันได้เลยนะครับ หลังจากเข้ามาแล้วนะครับ ก็ให้เราเข้ามาในส่วนของหน้าหลัก หน้าหลักก็จะประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้นไปที่ในส่วนของฟันเฟือง ด้านบนขวามือนะครับ ที่จะเป็นในส่วนของการตั้งค่ากันได้เลยครับ หลังจากคลิกแล้วเราจะเข้ามาในส่วนของหน้าการตั้งค่ากันนะครับ แล้วในขั้นตอนถัดไปให้เราทำการเลือกไปยังส่วนของแท็บเมนูนะครับ ที่เขียนว่าการแจ้งเตือนกันนะครับ เมื่อเจอแล้วนะครับ ก็ให้เราคลิกไปที่ส่วนของการแจ้งเตือนกันได้เลยนะครับ หลังจากคลิกแล้วนะครับ เราจะเข้ามาในส่วนของหน้าการแจ้งเตือนกันนะครับ ก็ประมาณหน้าประมาณนี้นะครับ โดยในขั้นตอนถัดไป ก็ให้เราทำการเลือกไปยังส่วนของแท็บเมนูนะครับ ที่เขียนว่าการแจ้งเตือน กันได้เลยนะครับ ที่อยู่บนหน้านี้นะครับ หลังจากที่คลิกแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามาในส่วนของหน้าการแจ้งเตือนกันนะครับ แล้วในขั้นตอนถัดไปก็ให้เราทำการเลือกไปยังส่วนของแท็บเมนูด้านล่างๆนะครับ ที่เขียนว่าแท็บเมนูเสียงกันนะครับ ก็ให้เราทำการเลือกกันได้เลยนะครับ หลังจากที่คลิกแล้วนะครับ เราจะเข้ามาในส่วนของหน้าเสียงกันนะครับ หลังจากที่เข้ามาแล้วนะครับ ก็ในขั้นตอนถัดไปก็ให้เราทำการเลือกไปยังส่วนของ แท็บเมนูนะครับ ที่เขียนว่าไม่มีกันได้เลยนะครับ ซึ่งจะอยู่ประมาณด้านบนสุดนะครับ ก็คือไม่มีนี่คือประมาณว่าจะไม่มีเสียงกันนะครับ หลังจากนั้นนะครับในส่วนของระบบนะครับ ก็จะทำการบันทึกในส่วนของอการที่เราตั้งค่ากันนะครับ ก็ให้เราแบ็กกลับไปกันนะครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับสำหรับในคลิปนี้คลิปแนะนำวิธีการ ปิดเสียงแจ้งเตือน แชทไลน์กันนะครับ ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ก็สำหรับผมนะครับในส่วนของ STE iT Channel นะครับ ก็ต้องขอบคุณแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ส่วนในคลิปนี้ ถ้าใคร อยากให้ผมทำคลิปประมาณไหนแนวไหน หรืออยากให้ปรับปรุงตรงไหนก็สามารถที่จะคอมเมนต์หรือแจ้งกันเข้ามาได้นะครับ ก็จะเอาก็จะพยายามเอา ไปหาข้อมูลมาแล้วก็จะปรับปรุงเนื้อหาให้ดียิ่งขึ้นสำหรับในคลิปนี้ก็สวัสดีนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับจาก STE iT Channel ครับ คลิปนี้มีวิธีมาแนะนำกันนะครับ จะแนะนำวิธีการในส่วนของลบเพื่อนใน LINE แบบเอ่อออกไปแบบถาวรกันนะครับ ก็ในคลิปนี้จะทำผ่านในส่วนของแอปพลิเคชัน LINE ที่มือถือของเรากันนะครับ ส่วนวิธีการและขั้นตอนในการทำจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันได้เลยนะครับ เริ่มต้นนะครับก็ไปที่ส่วนของแชทไลน์นะครับ ที่เราจะต้องการลบกันได้เลยครับ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ ก็ไปที่ส่วนของขีดสามขีดนะครับ ซึ่งจะอยู่ด้านบนขวามือในแชทที่เราจะต้องการลบกันได้เลยนะครับ หลังจากที่คลิกแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามาในส่วนของหน้าการตั้งค่ากันนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เมื่อเราเข้ามาแล้วนะครับ ก็สังเกตไปที่ส่วนของแท็บเมนูเมนูด้านบนกันได้เลยครับ ก็ให้เราทำการเลือกไปยังส่วนของแท็บเมนูนะครับ ที่เขียนว่าบล็อกกันได้เลยนะครับ หลังจากนั้นจะมีในส่วนของ Pop up นะครับ สอบถามเราขึ้นมาอีกหนึ่งรอบนะครับ ถ้าเราต้องการที่จะบล็อกนะครับ ก็ให้เราทำการคลิกไปที่ส่วนของบล็อกสีแดงๆตามที่ลูกศรสีเหลืองชี้กันได้เลยนะครับ หลังจากนั้นเราจะมาตรวจสอบในส่วนของการบล็อกกันอีกรอบนะครับ ก็มาตรวจสอบที่การตั้งค่ากันนะครับ สังเกตที่เมนูด้านบนนะครับ ในส่วนของเครื่องหมายบล็อกนะครับ ก็จะเป็นสีดำๆประมาณนี้นะครับ ก็แสดงว่าเราได้ทำการบล็อกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากที่เราในส่วนของเอ่อในส่วนของขั้นตอนแรกบล็อกไปแล้วนะครับ ขั้นตอนถัดไปเดี๋ยวเราไปลบกันดีกว่าครับ หลังจากที่เราบล็อกไปแล้วนะครับ ขั้นตอนถัดขั้นตอนถัดไปก็ไปที่ส่วนของหน้าหลักของ ไลน์ของเรากันนะครับ หลังจากนั้นไปที่ในส่วนของฟันเฟืองด้านบนขวามือการตั้งค่ากันได้เลยครับ หลังจากนั้นก็จะเข้ามาในส่วนของหน้าการตั้งค่ากันนะครับ หลังจากที่เข้ามาในส่วนของหน้าการตั้งค่าแล้ว ก็ให้เราทำการเลือกไปยังส่วนของแท็บเมนูนะครับ ที่เขียนว่าเพื่อนกันได้เลยนะครับ เมื่อเจอแล้วก็คลิกกันลดครับ หลังจากที่คลิกในส่วนของเพื่อนกันแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามาในส่วนของหน้านี้กันนะครับ หลังจากที่เข้ามาแล้วนะครับ ขั้นตอนถัดไปก็ให้เราทำการคลิกไปยังในส่วนของแท็บเมนูนะครับ ที่เขียนว่าบัญชีที่ถูกบล็อกกันได้เลยนะครับ เมื่อเราคลิกแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามาในส่วนหน้าบัญชีที่ถูกเราบล็อกกันนะครับ ก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้นก็จะสังเกตในส่วนของปุ่มด้านหลังกันนะครับ ก็ให้เราทำการคลิกไปในส่วนของการแก้ไขกันได้เลยนะครับ หลังจากที่เราคลิกในส่วนของการแก้ไขกันแล้วนะครับ ในขั้นตอนถัดมาก็จะมีส่วนของ Pop up นะครับ แสดงขึ้นมาก็จะมีอยู่สองส่วนนะครับ ก็ให้เราทำการปลดล็อกหรือลบกันนะครับ แต่ว่าในคลิปนี้ก็คลิกไปที่ส่วนของลบกันได้เลยนะครับ ถ้าเราจะต้องการลบนะครับ หลังจากนั้นนะครับในส่วนของระบบนะครับ ก็จะทำการลบในส่วนของเพื่อนคนนี้ออกไปนะครับ ก็เป็นการลบแบบถาวรกันแล้วนะครับ เมื่อกลับเข้ามาในส่วนของเพื่อนที่เพื่อนเอ่อที่ถูกบล็อกนะครับ ก็จะเห็นนะครับว่าในส่วนของเพื่อนนะครับ ก็ได้หายไปจากไลน์เราไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับสำหรับในคลิปนี้คลิปนำวิธีการลบเพื่อนในไลน์แบบถาวรนะครับ ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ก็สำหรับผมนะครับในส่วนของ STE iT Channel นะครับ ก็ต้องขอบคุณแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า อยากให้ทำคลิปแบบไหนประมาณไหนหรือให้ปรับปรุงตรงไหนก็แจ้งกันเข้ามาได้นะครับ ยินดีที่จะปรับปรุงเต็มที่ครับสำหรับในคลิปนี้ขอบคุณนะครับ